รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กล่าวถึงความคืบหน้าการตั้งโรงงานผลิตยารักษามะเร็งว่า ขณะนี้ทางคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรม ได้อนุมัติในหลักการให้องค์การเภสัชร่วมมือกับปตท.ในการตั้งโรงงานผลิตยารักษามะเร็งแล้ว หลังจากนี้จะศึกษาเทคโนโลยีและออกแบบโรงงาน รวมทั้งสรุปเงินลงทุนที่ชัดเจน คาดว่าจะได้ข้อสรุปใน 1-2 ปีนี้ โดยบริษัทปตท.ได้มีการร่วมลงทุนกับองค์การเภสัชมีส่วนสำคัญในการช่วยร่นระยะเวลาทำให้โครงการโรงงานยารักษามะเร็งเกิดเร็วขึ้น 3-4 ปี หากองค์การเภสัชดำเนินการเพียงลำพังจะใช้เวลานานถึง 10 ปีจึงจะเสร็จ ทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงยารักษามะเร็งได้ในราคาถูกกว่ายามะเร็งนำเข้าถึง 50% อีกทั้งทิศทางราคาน้ำมัน คาดว่าราคาเฉลี่ยปีนี้อยู่ที่ 40 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ทั้งนี้ราคาน้ำมันขึ้นอยู่กับ demand และ supply คาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ยังต้องจับตามองเรื่องปัจจัย อาทิ โควิด-19 หากรอบ 2 รุนแรง demand น้ำมันก็จะหายไป กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันลดกำลังการผลิตลง เพื่อไม่ให้ปริมาณล้นตลาด กำลังการผลิต shale oil ในสหรัฐ สต็อกน้ำมันดิบ และสงครามทางการค้าเป็นต้น อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมากลุ่มปตท.มีการปรับตัว โดยปรับลดกำลังการกลั่นน้ำมันลงเหลือ 80% ของกำลังการกลั่นทั้งหมด เทียบกับนอกกลุ่มปตท.ที่บางรายเหลือ 60-70% เท่านั้น